เลิกใช้ถังลับตีบอสแปดร้อยสี่สิบแปดล้าน อนาคตผมต้องไปแบบนี้ให้ได้ แต่ตอนนี้ผมเลิกใช้ถังลับได้สามร้อยยี่สิบแปดล้าน ใครอยากดูรีวิวเซตการเลิกใช้ถังลับคอมเมนต์กันมาได้เลย ซึ่งเซตที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่คือเซตเลิกใช้ถังลับหมดเลย ไปลุยกันเลยเลยดิโก้ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการตีบอสรอบที่สองกับการไม่ใช้ถังลับ เดี๋ยวหลังจบคลิปนี้นะครับ มีคนขอมาเยอะแล้วว่า พี่ครับเอ่อทำเซตถังลับให้ดูหน่อยได้เลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เซตถังลับ เลิกใช้ถังลับ มาวันนี้ตีได้กี่ล้านรอบก่อนได้สามร้อยกว่าล้านนะก็คือทำเทคนิคพลาดไปนิดนึง แต่วันนี้ ใครดูและเข้าใจผมโอเค แต่คลิปหน้าผมจะบอกเซตการจัดนะครับแบบ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มีกักนิดนึงกักนิดนึงเนี่ยเป็นแบบว่าเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาแซงพวกผมนะครับ ผมก็เลยต้องกักนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่าข้อมูลที่ผมจะบอกในคลิปหน้าเนี่ยก็คือเต็มระบบแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นมา เราก็ทำการติ๊กที่ปอไซซีเหมือนเดิมเลย เดี๋ยว เย่หัวอ่าเย่หัวตอนนี้ยังเร่งเกจอยู่ครับ เดี๋ยวพอ turn ต่อไปเนี่ยก็ปรับ auto ได้เลย เพราะว่าใน turn ต่อไปเนี่ยเซียงเซียงจะดึงแล้วเกจของเซียงเซียงจะหมดนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะแต่พอเราใช้แบบนี้ปอก็สามารถกางอาณาเขตได้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าผมใส่เอ่อ วงแหวนเอ้ยถูกแล้วแหละอ่ะนี่นะครับ หลังจากปอกลางปอจะกางอาณาเขตได้ทันทีแต่เอ้ยไม่ใช่ดิผิดสูตรผิดสูตรถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วมาก็ buff กันต่อเลยครับเพื่อนๆหัวเลน่าทำไปครับ หลังจากปอกลางอาณาเขต skill หัวเลน่าจะแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปักหัวที่นกเลยนะครับ ประมาณนั้นก็คือนกเนี่ยมันจะตายไปเองนั่นเอง ก็ถ้าเกิดหัวเลน่ารอบแรกเสร็จรอบสองก็ตายเองอะไรประมาณนั้นนะ มา ก็โดยการตีธรรมดาบางคนถามว่าตีตอนไหนนะครับ รอบแรกจะจบที่เจ็ดนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นรอบแรกที่เจ็ดนาทีเนี่ยผมจะตีธรรมดาตอนแปดนาทียี่สิบวินะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะ ไม่ตีดีกว่า ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมตีทีสุดท้ายเลยก็อ่าชิบหายแล้วครับเพื่อนๆเน็ตกระตุกครับ ผมปิดเน็ตเออผมปิดแล้วนี่ว่า เน็ตกระตุกว่าโอ้โห แม่เจ้าโย้ยไม่ ผมแข่งคะแนนกับเขาอยู่ ผมแข่งคะแนนกับสุลต่านอยู่ เอามันเสือกไปตีธรรมดาเฉย อีหยังวะ มันไปตีธรรมดาเฉยเลย เออช่างมันช่างมัน อ่ะปึ้ง ปึ้ง ดึงครับ คือเหลือ creep อยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวหัวเลน่าเนี่ยรอบนี้หัวเลน่าจะปล่อย skill นะครับเออเจ้านกตัวนั้นก็จะตายทันที แต่เขาบอกว่าเราไม่ต้องรีบก็ได้เรารอปอตีครบสามขั้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบตีไม่ไม่จำเป็นต้องรีบกลางอาณาเขตเดี๋ยวใน turn ต่อไปหลังจากนี้ผมจะไม่รีบตีกลางอาณาเขตนะครับเพื่อนๆมา ผมจะต้องตีธรรมดาให้ได้แล้วในรอบต่อไปนะครับก็คือรอบนี้ผมจะยังไม่ตีนะเพราะมันยังได้ skill อยู่นะครับ อ่ะ ป๊อก ป๊อก อ่ะผมจะตีธรรมดารอบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดแล้วครับผมกลัวว่ามันจะไม่ทันเฉยๆเนาะ มาดูกันครับว่ารอบแรกจะได้เท่าไหร่ก็รอบแรกที่หนึ่งผมได้ไปยี่สิบล้านเลยเนาะ ปึ๊บหัวกิ้วหัวกิ้วหัวกิ้วโหดอยู่แล้วไม่ต้องสืบนะครับ อ้าผมได้ไปยี่สิบห้าล้าน กูว่ามีคนแซงกูแน่เลยช่วงท้ายเพราะว่าท้ายเนี่ยลึกกันทุกคนนะครับมาใครไม่ได้ตีสุดท้ายคนนั้นพลาดใครขอให้ไม่ได้ตีดิวะขอไม่ได้ตีขอไม่ได้ตีขอไม่ได้ตีผมโอ้โหหัวกิ้วหัวกิ้วเนี่ยคือเขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะโนวาเนี่ยคือเขาตึงอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆผม ผมอาจจะคลิปนี้ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงวีวีเนี่ยผมขอโทษด้วยใครอยากให้รีวิวเซตเลิกใช้ถังลับเนี่ยชี้แจงมาได้เลยนะครับนี่บอกเลยว่าตึงๆแน่นอนของผมตอนนี้ล่อไปเน็ตหลุดเลยเห็นไหมโนว่าบอกเน็ตหลุดของผมก็เน็ตหลุดเห็นไหมเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเป็นข้ออ้างไงเราก็อ้างได้ครับเราก็หลุดเหมือนกันครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปรับชมในตอนที่สองกันเลยนะครับขอตัวจบรอบนี้ก่อนจบ monster ธรรมดาแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันรอบสองนะครับ Ready go มาครับเพื่อนๆเรามาต่อกันในส่วนของรอบที่สองนะครับซึ่งรอบที่สองเนี่ยจะใช้เวลาเจ็ดนาทีซึ่งผมจะคิดการตีธรรมดาเนี่ยผมจะไม่บอกแล้วกันหรือว่าใครจะตีตามผมก็ได้หรือ ใครจะตีทีสุดท้ายเลยก็ได้สำหรับคนที่ขี้เกียจก็คือแบบปล่อย auto ไปเลยแม่งแล้วไปตีทีสุดท้ายอะก็ได้คะแนนเหมือนกันแต่อาจจะได้ไม่เยอะนะครับก็คือทุกคนเมื่อกี้ผมดูแล้วเขาพิมพ์บอกว่าเน็ตหลุดเน็ตหลุดกันทุกคนเลยนะครับก็ไม่เป็นไรอ่ะรอบนี้นะครับ ปอไซซี่ผมจะตีธรรมดาก่อนซึ่งบทเพลงเนี่ยได้ที่ปอไซซี่ปอไซซี่อาจจะได้กลางอาณาเขตเลยก็ได้นะแต่ผมไม่เอานะครับก็อ่ะไปแบบนี้ก่อนแล้วกัน อ่านะครับขั้นตอนแรกเราก็ปอไซซี่ตีธรรมดาก่อนก็ได้อันนี้เนี่ยเป็นยาวหน่อยเจ็ดนาทีซึ่งเราก็ ทำแบบพิถีพิถันนะไอตอนแรกอ่ะเราก็เร่งรีบเพราะว่าคลิปนาทีมันสั้นนะครับ ซึ่งอันนี้คลิปนาทีมันยาวเราก็จัดแบบเต็มระบบเรื่อยๆไป แต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับแนะนำให้เป็นแบบ ปอไซซี่ออกเยอะๆซึ่งบางคนถามว่าเออเออเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆติดตามไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูแล้วกันว่าการจัดเซตเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วทำไมมันไม่ใส่วงแหวนแสนปีทำไมมันใส่วงแหวนแสนปีไม่ได้ผมจะเอาคลิปนี้มาประกอบหรืออาจจะไม่เอามาประกอบก็ฝากเพื่อนๆย้อนกลับดูกันแล้วเองกันเองแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมลงให้ดูก็อาจจะเป็นของวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวเราจะตีธรรมดาอีกรอบหนึ่งครับ บล็อกอ่าแล้วผมก็จะ กางอาณาเขตรอบหน้าเอ้าถ้ากางอาณาเขตรอบนี้ damage ผมจะเยอะมากอะ แต่มันไม่ทันละ เอ้าเย่หัวผมลืมปั๊บ โถ่เอ้ยเย่หัวผมลืมปั๊บครับเพื่อนๆชิบหายแล้ว มาครับ ปึ๊กอ่ะตอนนี้นะครับปอไซซีจากกลางอาณาเขตครบอยู่ที่สาม gate นะครับซึ่งผมกางเขตแดนช้าไปนิดนึง นะครับช้าไปสามสิบวิเลยแหละไม่ใช่นิดนึงหรอก โอ้ยช้าไปโอ้ยช้าใช่ใช่ช้าไปสามสิบวิเพราะว่าการกางอาณาเขตเนี่ยจะกางภายในหนึ่งนาทีนะครับซึ่งผมก็บ้าตีธรรมดาให้มันครบไงและพอมันครบสามเอ่อครบห้าห้าชั้นนะหลักๆจะคือครบห้าชั้นนะครับ มันก็จะครบสาม turn นี้ตลอดแต่ตอนแรกที่เราเปิดตอนแรกอ่ะมันจะเป็นแค่เหลือแค่ turn เดียวนะครับเพื่อนๆประมาณนั้น อ่ะผมก็ปล่อยธรรมดาไปเลยซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเดี๋ยว ผมก็ขอตีธรรมดาสักทีหนึ่งช่วงนาทีสี่นาทีสี่นาทียี่สิบแล้วกันผมจะตีธรรมดาช่วงสี่นาทียี่สิบนะครับ ก็แล้วแต่นะครับผมบอกเลยว่าผมก็ เอามาสอนให้ดูว่าเออการเลิกใช้ถังลับเนี่ยมันดีกว่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ฝากเพื่อนๆถ้าเกิดเสียงเสียงไม่ตายนะกูว่าเสียงเสียงตายเมื่อกี้เย่หัวมันไป buff เป็น ulti สองทีไงแล้วพอทีเนี้ยเสียงเสียงมันก็เลยใกล้ตายครับ อ่ะก็พอดีเลยครับเพื่อนๆเป็นช่วงสี่นาทียี่สิบที่ผมบอกนะ และปอผมก็จะสาดไปทีนึง โอ้ยตายเปล่าวะ ตีธรรมดาครับ อ่าแล้วปอก็ทำการกลางอาณาเขตเหมือนเดิมเสียงเสียงตายบอกไม่น่าตายมั้ง ผมไม่รู้ว่าถ้าเสียงเสียงตายเนี่ยคือ damage ผมแบบหายหวบเลยครับเพื่อนๆจริงๆ เพราะคือขออย่างเดียวครับอย่าเสียงเสียงตายเพราะว่าผมพลาดเย่หัวไงโอ้ยเสียงเสียงเลือดเต็มครับงั้นเสียงเสียงไม่ตายเนาะเดี๋ยวผมจะตีธรรมดา turn ต่อไปช่วงนาทีที่สองนาทียี่สิบแล้วกัน หรือไม่ก็สองนาทีครึ่งนะครับเพื่อนๆประมาณนั้น ก็รู้สึกว่าบอสถ้าเกิดว่า damage รอบนี้ผมน้อยได้น้อยกว่าสามร้อยกว่าล้านรอบที่แล้วอะแสดงว่าบอสเลเวลมันเพิ่มเพราะรอบก่อนเนี่ยบอสเลเวลอยู่ที่หกสิบสี่เดี๋ยวเราจะไปดูหลังการจบกันเพราะว่าบางคนเนี่ยมันมีหลายๆเทคนิคนะครับก็คือบอสเลเวลเยอะเลเวลน้อยเลเวลเพิ่มนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยบอสถึกขึ้น damage ของเราก็จะน้อยลงซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงนะบางคนก็ไม่รู้นะผมก็ชี้แจงให้ฟังเฉยๆแล้วกัน อ่ะเดี๋ยว turn หน้าผมจะตีธรรมดาเนาะ turn หน้าผมจะตีธรรมดาครับ ป๊อก ป๊อกอ่าตีตีธรรมดาแล้วได้ลงมือต่อครับสวยดีครับ อ่าสวยดีครับตอนนี้ผมได้ไปร้อยยี่สิบล้านแล้วเราก็ได้ลงมือโอ้ยผมพลาดว่ะจริงๆมันต้องตีธรรมดาช่วงนาทีสองนาทีห้าสิบห้ารอบหน้าผมว่าใหม่ผมต้องติ๊กไว้ก่อนแล้วว่าผมต้องตีนาทีที่สองนาทีห้าสิบห้าอันนี้คือข้อพลาดเลยนะครับคือผมลืมว่ามันมันมี buff damage คูณสองนะครับ นาทีตีบอสคูณสองอ่าผมลืมครับเพื่อนๆผมลืมว่าตีหลังจากนี้เนี่ย damage มันจะเพิ่มครับชิปหายเลย โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า ขอให้ได้สักสามร้อยล้านเหมือนเดิมแล้วกัน นะครับ คือพลังมันเพิ่มแต่เมื่อกี้ผมพลาดนะครับผมพลาดตอนนี้ผมลืมและผมตีก่อนแค่ turn เดียวเองอะ อืม ซึ่งเอ้ยตีพิษตีพิษไม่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 ยังไม่ตีธรรมดาครับ ยังใช้ skill อยู่ โอ้ผมคิดว่าจะขึ้นเป็น buff เขียว มาเดี๋ยวผมจะตีธรรมดารอบนี้นะครับ อ้าวชิปหายและ damage ไม่เพิ่มอีก damage ไม่เพิ่มก็เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน เชื่อ เชื่อ อ่าเพื่อให้เราไม่เสีย damage นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะตี ธรรมดารอบต่อไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปตีทีสุดท้ายทีเดียวเลยก็คือช่วงยี่สิบวิทีเดียวนะครับประมาณนั้น หวังว่า damage จะเยอะนะว่ามาดูกันครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านจะขึ้นเป็นเท่าไหร่แต่ขอให้ปอไซซีตีแล้วเพิ่ม damage ด้วยนะ อ่าสวยครับ ปึ๊ก จากหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะเป็นเท่าไหร่ครับโอ้โหสองร้อยสามสิบหก สามสองขึ้นมาห้าสิบล้าน โดยประมาณขึ้นมาห้าสิบล้าน โอ้โหดูหัวกิวผมครับ หัวกิวผมล่อไปถึงหกร้อยล้านกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งเขาบอกว่าหัวกิวเนี่ยผมย้ำก่อนนะหัวกิวเนี่ยเขาเป็นคนที่ว่ารู้รายละเอียดข้อมูลเยอะนะครับเขาก็ทำการจัดปรับเซตของเขาใหม่ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจัดเซตของเขาใหม่เมื่อตอนที่ว่าก่อนเริ่มแล้วเดี๋ยวผมจะดูเขาบอกว่าพลังของเขาเนี่ยลดไปสามแสน แต่มาดูกันว่าพลังของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไหมซึ่งมันเพิ่มขึ้นนะครับรอบก่อนเขาตีอยู่ที่ห้าร้อยล้านนะถ้าจะไม่เอ้ยป๊อปไอตีอยู่ที่ห้าร้อยล้านนะครับส่วนโนวาเนี่ยเขาตีอยู่ที่ห้าร้อยล้านขึ้นอยู่แล้วแต่รอบนี้เขาก็น่าจะล่อไปสักเจ็ดร้อยล้านนะครับ สุดยอดว่ะ ตึงจัดเลยครับเพื่อนๆ ตึงจัด อ่ะเดี๋ยวผมจะตี ตีธรรมดาเลยแล้วกัน ตีช่วงสามสิบวินี่แหละตีธรรมดาเลยแล้วกัน ขอผมขอสามร้อยล้านเหมือนเดิมอะ บ๊อบอ่าสวยครับอุ้ย buff damage เขียวเสียดายจัง เด้งอ่าสวยครับของผมเด้งไปสามร้อยล้านของหัวกิวเจ็ดร้อยล้านนะครับขอตีธรรมดารอบนี้ไม่ออกครับเพื่อนๆ เออออกเอาเอา buff buff เอา เอาขอทีเดียวขอทีเดียวขอสามร้อยขอทีเดียวเอาโอ้ยออกครับเพื่อนๆเป็นสามร้อยเท่าไหร่ครับจากสามร้อยสิบเก้าเป็นสามร้อยยี่สิบแปดครับเพื่อนๆสามร้อยยี่สิบแปดล้านครับมาดูกันว่าบอสเนี่ยถึกขึ้นหรือเปล่าซึ่งถ้าบอสไม่ถึกขึ้นก็คือผมอ่าบอสยังเลเวลหกสิบสี่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ อันนี้คือสติเลเวลโลกเลเวลโลกนี่ก็คือเลเวลบอสนะครับ อ่าเป็นยังไงล่ะหัวกิวผมล่อไปถึงแปดร้อยล้านเลยครับเพื่อนๆ เกินไปมุย กิวผมตีไปถึงแปดร้อยล้านครับนี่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 ผมให้ดูนะหัวกิวเขาบอกว่าเขาเนี่ยทำพลังลดมาสามแสนนะครับ คือเราเนี่ยจะคุยกันก่อนแบบขิงๆกันไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไหนแล้วว่า นี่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  เนี่ยหัวกิวเขาบอกว่าเฉินพลังหายสามแสนมาดูกันจะแรงเท่าไหร่ สุดยอดครับเพื่อนๆแล้วก็หลังจากที่เราร่วมกิจกรรมเนี่ยโบนัสกิลหัวกิลก็จะแจกให้เราได้นะครับก็คือกิจกรรมแจกคำถามกับกิจกรรมตีบอสก็รับเพชรไปอีกประมาณสี่สิบเพชรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันใครคลิปหน้าฝากติดตามไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมลงคลิปแบบสอนเต็ม limit แน่นอนนะครับว่าใช้ถังลับยังไงเพราะมันจะเลเวลเจ็ดสิบแล้วเลเวลเจ็ดสิบเพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางในอนาคตซึ่งใช้เซตนี้ดีที่สุดนะครับแล้วเจอกันครับวัยรุ่น